ดี้ปัทมานักแสดงรุ่นใหญ่เผยภาพเวียร์ ศุกลวัฒน์หลังจดทะเบียนสมรสวิกกี้ ขึ้นแท่นว่าที่เจ้าบ่าวป้ายแดง ออร่าจับมาก จากกรณีที่พระเอกหน้าเข้มเวียร์ ศุกลวัฒน์จดทะเบียนสายฟ้าแลบกับสาววิกกี้ ในเวลาต่อมาคุณแม่เวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ได้มาแสดงความยินดีกับลูกชายและสาววิกกี้ว่า Wishing the two of you a lifetime happiness together I'm always here for you Letter of love ในขณะที่สาววิกกี้นั้นก็ได้โพสต์โซเชียลเป็นครั้งแรกว่า ศูนย์แปดจุดศูนย์เจ็ดจุดสองสอง ฝากครอบครัวคณาเลศของเราด้วยนะคะ และตอบคอมเมนต์คุณแม่เวียร์ ศุกลวัฒน์ว่า Thank you very much ค่ะ Mom Love you very much ค่ะ ต้องบอกเลยว่าทางด้านล่าสุดดี้ปัทมานักแสดงรุ่นใหญ่เผยภาพล่าสุดของเวียร์ ศุกลวัฒน์หลังขึ้นแท่นว่าที่เจ้าบ่าวป้ายแดง โดยงานนี้ทางด้านดี้ปัทมาได้เผยภาพและคำอวยพรผ่านอินสตาแกรมว่า วันนี้เจอจุดๆๆวงเล็บว่าที่เจ้าบ่าว ขอให้น้องมีความสุขสมปรารถนานะคะ เป็นครอบครัวที่มีความสุขในแบบของเราเอง แล้วก็แท็กเวียร์สิบเก้าด้วยนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของหนุ่มเวียร์ที่จะเข้าพิธีวิวาห์เร็วๆนี้แล้วนะครับ